สวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมตาตุ๋ยพระสมเด็จเช่นเคยนะครับ ก็จะมาพบกับท่านด้วยเรื่องราวต่างๆของพระสมเด็จวัดระฆัง นั่นแหละครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่อง มวลสารศักดิ์สิทธิ์ของพระสมเด็จวัดระฆังว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสองเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือ ผง5ชนิดนะครับผงวิเศษผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณ5ชนิดแล้วก็ ผงตะไคร่นะครับผงตะไคร่ใบเสมานะครับ ผงตะไคร่ในที่ขึ้นอยู่ตามใบเสมานะครับใบเสมาที่อยู่ในโบสถ์ ข้างโบสถ์นะ ก็จะมาพบกับท่านเป็นประจำนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับ ก็ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็จะมาพูดคุย ให้ท่านฟัง ก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ก็ด้วยอายุอานาม ก็ที่มากพอสมควรนะครับ ก็70กว่าปีนะครับ71ย่าง71แล้วนะครับ ก็ผิดพลาดตะกุกตะกักบ้างก็ขออภัยท่านนะครับ ว่าอายุก็มากนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับท่านชอบท่าน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับตาตุ๋ยพระสมเด็จบ้างนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับจะได้หาสิ่ง ใหม่ๆมาเกี่ยวกับพระสมเด็จหลายสิ่งหลายอย่างมาให้ท่านได้รับรู้นะครับได้ท่าน ได้รับรู้กันนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พูดถึงพระสมเด็จนี่ผมก็ยกย่องให้เป็น พระสมเด็จที่ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์แห่งมนุษย์โลกนะครับ คือ ท่านมี ท่านสมเด็จนี่ก็เป็นผู้ที่มีอาคมแก่กล้านะครับด้วยความเพียร ของท่านแต่ท่านมีความเก่งสมองปัญญาเฉียบแหลมนะครับ ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเยอะแยะ ในจำนวนบรรดาพระนี่ก็ถือว่าพระสมเด็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระมากที่สุดนะครับ พระสมเด็จนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มวลสารอยู่ในองค์พระมากที่สุด นะครับมากที่สุดก็ว่าได้นะครับ ของแผ่นดินนั่นเลย นะครับผม ที่ผ่านมาก็ได้เล่าเรื่องความอภินิหารให้ท่านฟังได้หลายตอนด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ก็จะ มาเล่าเรื่อง ผงวิเศษนะครับผงวิเศษผงพุทธคุณนั่นแหละครับก็จะมีห้าอย่าง นะครับคือ ผงปัทมังนะครับผงตีนิสิงเห ผงมหาราชผงอิทธิเจและผงพุทธคุณ5อย่างนะครับ5อย่าง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงตะไคร่นะครับผงตะไคร่ใบเสมานะขึ้นอยู่ตามใบเสมา ไม่ใช่ขึ้นอยู่ตามใบเสมาอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่ตามโบสถ์ ตามวิหารตามพระปางนะครับ แล้วก็ตามที่ก่อสร้าง ที่ก่อสร้างด้วยอิฐด้วยปูนนะครับ ก่อสร้างด้วยอิฐด้วยปูนนะครับ ก็จะขึ้นเป็นพืชนะครับ เป็นพืชสีเขียว ต้องไปใช้ขูดเอานะครับ มันจะเกาะติดตามผนังนะครับ ผนังโบสถ์ผนัง ใบเสมานะครับก็เรียกว่าตะไคร่ใบเสมา อันนี้ก็ สำหรับใบเสมาตะไคร่ใบเสมานี่ก็ มันก็จะอยู่ ชอบความชื้นนะครับ ตามผนังโบสถ์ นะครับ ตาม เจดีย์อย่างนี้นะครับ ก็จะเกาะเขียวเลยนะครับ นี่เป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งของสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นพืชรักษาโรคชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชมันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ลอยอยู่ตามอากาศนะครับ ถึงลมพัดอะไรพอมันตกที่ไหนมันก็จะไปเกาะติดที่นั่น โดนน้ำโดนอะไรมีความชื้นมันก็จะแตกขยายขึ้นนะครับ ขยายขึ้น งอกเงยขึ้นมานะครับ งอกเงยขึ้นมาเป็นพืชรักษาโรคได้ ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไม พระสมเด็จวัดระฆังสมัยก่อนไม่มียารักษาโรคเพราะโดนหารับประทานหาอารวาสในโรคหา ก็เหมือนสมัยนี้โรคโควิดก็คือโรคหานั่นแหละครับ คนที่เอาพระสมเด็จไป แช่น้ำหรือแกว่งในน้ำเนี่ยอธิษฐานกินแล้วก็หายจากโรคหา ก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมที่เป็นยาก็มีนะครับ ยาพืชพันธุ์โบราณนะครับ ก็มาอยู่ในพระสมเด็จที่มีพุทธผงพุทธคุณที่มีพุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของแผ่นดินนะครับ ก็ พูดถึงพระสมเด็จนี่ทุกวันนี้ก็หายากมากนะครับ จะเอารายละเอียดจะหาองค์ที่แท้ ก็ ต้องใช้ความสามารถนะครับต้องการเพราะ ของปลอมก็ออกมาเยอะนะครับของปลอมมาเยอะถ้าจะเอารายละเอียดกันจริงๆเนี่ยพระสมเด็จเขาก็บอกไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก เอ่ยส่วนสูงเอ่ยความยาวเอ่ยนะครับเนี่ยมันก็จะบอกไว้หมดน้ำหนักเท่าไหร่แต่ละพิมพ์น้ำหนักก็ไม่เหมือนกัน แต่ละอย่างก็ความยาวไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะบอกไว้หมด ถ้าท่านจะหารายละเอียดต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทุกวันนี้ก็ดูด้วยตาเผินๆนะครับ ดูด้วยผิวเผิน ก็คนที่ว่าดูเก่งประสบการณ์มีมาลานปีก็ใช้ได้นะครับ ก็ดูเป็น สำหรับผมนี่ก็ไม่ได้เก่งกาจนะครับ แต่ว่าก็ พอจะดูแยกแยะออกวันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะครับ อันไหนเป็นของแท้อันไหนไม่แท้ก็พอจะดูได้ เพราะว่า ก็มีอาจารย์ที่ว่าที่เก่งๆของประเทศไทยเป็นอาจารย์นะครับ สอนมานะครับ แล้วก็อาศัยตัวเองอ่านตำรับตำรานะครับ อ่านตำรับตำรามาเยอะนะครับ มีอบรมที่ไหนผมก็ไปนะครับไปอบรมที่ไหนผมก็ไป นะครับ ก็พอมีความรู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนั้น ทุกวันนี้ราคาก็ มีทั้ง หลักร้อยนะครับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ท่านพิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าอันไหนมันเหมาะสมกับราคานะครับทุกวันนี้นะครับ บางทีก็ แต่ก่อนมันไม่มีนะครับเป็นของหายาก หายากจริงๆนะครับหายากมาก นะครับเซียนพระทุกคน ก็มี อยู่ในสมเด็จแทบทุกคนนะครับนะแต่ว่า ยุคสมัยนี้มันเจริญก้าวหน้านะครับเจริญก้าวหน้า การศึกษามันก็ กว้างขวางเกี่ยวกับพระสมเด็จก็เรียนรู้ได้นะครับ เรียนรู้ได้ตามสื่อตามอะไรนะครับ ก็วันนี้มาพูดกับท่านในสองเรื่องที่ผ่านมาก็คือผงวิเศษ5ชนิดแล้วก็ ผงตะไคร่ใบเสมานั่นแหละครับหรือเรียกว่าผงตะไคร่เฉยๆนะครับไม่เกาะตามใบเสมาถ้าส่วนมากก็เลยเรียกว่าผงตะไคร่ใบเสมานะครับ ที่เล่ามา ถ้า ชอบใจนะครับชอบใจหรือถูกใจ ว่าจะได้รับความรู้จากตาตุ๋ยพระสมเด็จ ก็ ช่วยเรากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นั่นแหละครับให้ตาตุ๋ยบ้างสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับพูดมากก็ไม่ดี นะครับเดี๋ยว เอาไว้ คลิปหน้านะครับจะหาเรื่องราวมาคุยเล่าท่านฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ท่าน มั่งมีสีสุขนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับร่ำรวยเงินทองกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จคลิปนี้ตาตุ๋ยพระสมเด็จก็ขอลาท่านนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับท่านครับ